พี่บอกนำอะไรครับ
ติดที่วางแก้วครับผม
ที่วางแก้วตัวนี้มันสามารถปรับระดับได้ใช่ไหมพี่ตัวเนี้ย
ใช่ใช่ปรับขนาดล็อกแก้วได้
โอ้โหคอมเมนต์กันมาเยอะนะที่เขาบอกว่าอยากใส่ตรง crash bar
อืมนี่นะครับผม
ตัวนี้พี่การันตีไหมว่าขึ้นระนาบมันจะไม่เด้งเนี่ย
ไม่เด้งแน่นอนใช่ไม่เด้งแน่นอน
ไม่เด้งแน่นอนนะ พี่แล้วมันเด้งอ่ะ
เด้งเหรอครับผมถ้ามันเด้งแสดงว่าเราไม่ได้บีบแล้วก็ล็อกไว้ใช่
ใช่ อ๋อ ตัวนี้เราต้องบีบล็อกด้วยนะครับเห็นไหมครับ
ต้องบีบล็อกด้วยนะครับผม
มันจะมีจุดปรับระดับได้นะครับรุ่น 3518 จากงาน
อืม
Motowolf นะครับสินค้าเรารับประกันให้1ปีเต็มสำหรับใครที่ตามหาอยู่นะครับติด crash bar เวลาขับรถเหนื่อยๆแล้วอยากหิวน้ำก็วางขวดได้เลยนะครับหรือวางแก้วที่มันพอดีพอดีนะคันนี้ก็จะเป็นสาย Forza นะครับผมที่จับมือถือลูกค้าเลือกเป็น 2821 แล้วครับผมแล้วก็ซื้อน็อตปิดกระจกเพิ่มเลยนะครับผมโครง crash bar สวยๆครับงาน Forza คันนี้ ถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ตรงนี้นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมส่งฟรีมีปลายทางนะครับสินค้ารับประกันให้1ปีเต็ม